หล่อรวยเปิดรายได้ธุรกิจนายณภัทรเห็นแล้วต้องร้องว้าว เป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตของช่อง 3 ที่มีคนรักทั้งประเทศเลยค่ะสำหรับนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ นอกจากจะเป็นนักแสดงที่มากความสามารถแล้ว นายณภัทรยังมีธุรกิจที่กวาดรายได้เข้ากระเป๋าแบบรัวๆอีกด้วย ล่าสุดมีการเผยข้อมูลว่านายณภัทรมีชื่อปรากฏนั่งเป็นกรรมการหนึ่งแห่งคือบริษัทบอนทูบี9จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2553 ดำเนินธุรกิจด้านความบันเทิงทุนจดทะเบียน 300,000 บาท ผลประกอบการของบริษัทปีล่าสุด 2564 อยู่ที่ปี 2564 รายได้ 14,347,879.64 บาท กำไร 5,022,097.60 บาท สำหรับนายณภัทรเป็นนายแบบและนักแสดงชาวไทย สังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 3 โดยเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากผลงานโฆษณา King Power